สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เกี่ยวกับประเพณีไทยอย่างงานลอยกระทง ลอยกระทงเป็นพิธีอย่างหนึ่งที่มักจะถูกจัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันที่ 15 ค่ำเดือน 12 เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นที่ช่วงน้ำหลากตลิ่ง โดยจะมีการนำดอกไม้ ธูป เทียน หรือสิ่งของใส่ลงในสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่ไม่จมน้ำ เช่นกระทง เรือ แพ ดอกบัว แล้วนำไปลอยตามลำน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อว่าจะนำเอาทุกโศกโรคภัยออกไปพร้อมกับกระทง โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เห็นภาพบรรยากาศงานลอยกระทงของไทย ว่าพวกเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า การลอยกระทงถือเป็นการลอยทุกข์ และที่ลืมไม่ได้คือการตัดเล็บ เส้นผม หรือใส่เหรียญลงไปในกระทงตามประเพณีความเชื่อของไทย ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมาได้กล่าวว่า เทศกาลนี้ให้ความรู้สึกแบบไทยๆได้ดีมาก ซึ่งมันดูเหมือนจะแตกต่างจากเทศกาลสงกรานต์ แต่แน่นอนว่าฉันชอบมัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันรู้สึกดีที่ได้เห็นคนไทยกับเทศกาลที่สวยงามนี้ ดูเหมือนว่าทุกคนจะสนุกกับการประดิษฐ์กระทง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าท่ามกลางแสงสีของเทศกาล หัวใจเริ่มเต้นเป็นจังหวะ ตื่นเต้นไปกับแสงระยิบระยับของเทศกาลลอยกระทง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยเห็นกระทงอีกชนิดหนึ่งที่ทำมาจากขนมปัง มีการออกแบบอย่างสวยงาม โดยมีเทียนอยู่ด้านบน พอปล่อยลงแม่น้ำกระทงก็ละลาย ปลาก็สามารถกินได้มันเจ๋งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาพบรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงมันยอดเยี่ยมมาก ฉันแอบตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นกระทงของบางคนกำลังจะจม แต่อย่างไรก็ตามความโชคร้ายและเคราะห์กรรมก็ลอยออกไปพร้อมกับกระทง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันรู้สึกว่าเทศกาลแบบนี้ให้ความรู้สึกที่พิเศษมากๆสำหรับการปล่อยกระทงลงแม่น้ำ ฉันคิดถึงเมืองไทยเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าว ฉันชอบการปล่อยโคมไฟมาก ดูสิมันลอยส่องแสงสว่างไปทั่วท้องฟ้า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านึกว่าประเทศไทยมีแต่เทศกาลสงกรานต์ แต่มีอีกเทศกาลที่ไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมสุดเจ๋งของประเทศไทย แต่ละพื้นที่ก็จัดงานออกมาได้สวยอลังการมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่จัดขึ้นในประเทศไทย แต่ไม่ได้เป็นวันหยุดราชการ พวกเขายังคงไปทำงานหรือไปเรียนได้ตามปกติ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลอยกระทงเป็นเทศกาลโปรดของฉัน และขอแสดงความเสียใจกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยอันแสนวิเศษนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเป็นประเพณีไทยที่งดงาม ดูมีมนต์ขลังและมีเสน่ห์มาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลอยกระทงของคนไทยมีความเชื่อว่าจะลอยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อหลายปีก่อนฉันไปเที่ยวงานลอยกระทงยี่เป็ง พระสงฆ์ที่วัดส่งบอลลูนลมร้อนจำลองขนาดเล็กขึ้นท้องฟ้าตอนกลางวัน พวกเขามีเครื่องจำลองขนาดเล็กติดไว้มากมาย ลอยจากที่สูงลอยลงมา เด็กๆวิ่งไปเก็บที่ทุ่งนาไม่เคยเห็นอะไรน่าอัศจรรย์ขนาดนี้มาก่อน ประทับใจประเทศไทยมากๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่คือประเพณีไทยที่ฉันชื่นชอบมาก และมักจะถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีใช่ไหม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสถานที่สวยงามดูมีมนต์ขลังน่าหลงไหล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยทำให้มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเยือน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทุกอย่างในสถานที่แห่งนี้มันดูสวยดีงามไปหมดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขอพรวันลอยกระทง ขอให้ทุกคนโชคดีและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเพณีไทยสวยงามมาก และความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ทุกเทศกาลของไทย คนไทย ฉันรักประเทศไทย และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่เราได้หยิบยกนำมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกัน และหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้า สวัสดีค่ะ